สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพาไปจอบเบิ่งหมูออกลูก 3 ทุ่มก็ไปจอบ 4 ทุ่มก็ไปจอบ บ่ออก อันนี้สิไปเบิ่งไปจอบอีกก่อน มันเป็นหมูแม่สาว เพิ่งสิท้องแรก บ่กล้าไปกวนเขาปานใดไปจอบเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งไปจอบเบิ่งก่อนว่าเขาสิออกหรือไป อันนี้เป็นหมูซื้อเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่ามันท้องแล้ว เลยบ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใดค่ะ บัดนี้มัน นี่ ตี 5แล้วค่ะ นี่ตี 5 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาจอบเบิ่งเขาบ่ออก ตี 5เพิ่นออกไป ถ้ามากวนเพิ่นหลายเพิ่นก็สิกัดลูกเพิ่นไหมค่ะ เพิ่นหวงลูก ให้ลูกกินนมเด้อลูกเด้อ ให้ลูกกินนมเด้อ ดำดำ ลูกกินนมนะลูก ให้ลูกกินนม โอ้ย ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว ออกแล้วจ้า พุ่น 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 แต่เบิ่งแม่นับเบิ่งมีลูกจักโตลูก ดำน้อย ดำน้อยมีลูกจักโต หลีกเบิ่งแม่สินับลูก โอ้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดโต เก่งมากเลย อีหล่า เก่งเลย ตัวน้อยๆออกลูกตั้งเจ็ดตัว หมูแม่สาวน้อย มีลูกหลายจักตัวลูก ไปเบิ่งแม่นับเบิ่งลูกหล่าเบิ่ง โอ้ย <laughs> น้อยคักน้อยดีแต่เนาะ แต่ที่ตนจัดแต่เนาะ สิแม่นกิน เหยียบลูกเด้อลูก เหยียบลูกเด้ ลูกเจ็ดโต ตาฮักแท้ ออกตี 5 โอ้ย ยายก็มาเลาะเบิ่งหลายรอบแล้ว 2 ทุ่มก็มา 4 ทุ่มก็มา 5 ทุ่มก็มา ไปนอนหลับ ลุกบัดนี้ตี 5 โอ้ เหยียบลูก ยกเหยียบลูก อีหล่าเหยียบลูก เอาขาออกไป โอ้ย ว่ามันสิออกเดือนมีนา เพิ่นออกเดือนนี้ตัวนี้ ให้ลูกกินนมเด้อลูกเด้อ อย่ามาใกล้มันเด้อตา มันถืกกินผู้ชายบ่ได้ มันสิใจฮ้าย มันเสียไปซุ่มหนึ่งล่ะ ถืกกินคนบ่ได้เกียมัน ที่จริงเจ้าก็เจียอยู่เด้เนาะแต่ว่ามัน หนูบ่มักกินผู้ชาย เออฮักลูกดีแต่ว่า เดี๋ยวค่อยกินข้าวเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่จะเอา น้ำเกลือมาให้กิน ลูก7ตัวเลย ลงซุ่มนะ <laughs> เป็นจังได น้องใหม่เกิดแล้วนะพวกแก ได้ยินเสียงน้องร้องหิวนมไหม ตรวจเบิ่งหมูก่อนบัดนี้ มีตัวใดสิออกบ้าง <laughs> ตัวใดสิออกแน่ เป็นจังไดเธอ เป็นใกล้สิออกไปเธอเข้าไปหมุนหยังนั่น หึ ถอย เฮ็ดทางไปเจ้า นี่ก็ใกล้สิออกแล้วเด้อนี่นางงามตัวนี้ เห็นไหมเขาออกลูกตั้ง7ตัว เธอออก4ตัวน่ะเลี้ยงลูกให้ดีนะ นะ อันนี้ปลาแถบเป็นออกลูกหน่อยค่ะออกลูก5ตัว ตับตายตัวหนึ่ง แต่ว่าเขาซื้อแล้วราคาเขาท่านมารับไป แม่กับลูก นี่ก็ทองเนี่ย เดี๋ยวจอบเบิ่งก่อนตัวไหนสิออกอีก โอ้ตัวนี้ก็เตรียมทำรังหรือยังคะเนี่ย ตัวนี้ก็ว่าแม่นที่เตรียมทำรังหรอบ่นี่นะ เดี๋ยวขันคอดเราสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ค่ะตอน นี่ ลูกเพิ่น แม่ที่เพิ่นออกไว้แต่ว่า บ่ทันออกนมแม่เพิ่นบ่ทันได้ไปผสม นอนนำแม่เพิ่นนี่ล่ะ นี่ซุมนี้แม่เขาไปผสมแล้วนี่แล่นเล่นอยู่นอกนี่ ขายเหลืออยู่6ตัวค่ะนี่ซุมนี้ ซุมนี้เขาก็ซื้อแล้วค่ะนี่ซุมนี้เขาซื้อไปแล้ว ยกซุมแม่ลูกลูก8แม่หนึ่ง 14,000ค่ะ ลูกดกหมูแม่นี่ลูกดก ออกเข้าตัวเป็นน้ำหนีตัวหนึ่งอันนี้เขาสิมารับไปพร้อมตัว4ตัวนั่นแหละค่ะ เขาสิมารับพร้อม แม่ลูก4ตัวอันนี้แม่ลูก8 14,000ตัวแม่ลูก4 8,000 ไม่มีตัวไหนออกมาเลย ตรวจดูมีหมามาเลาะบ่ บ่มีหมาบ่มี มีแต่หมูน้อยเสียมาเลาะหยังลูก มาแต่เด็กเถอะลูก มันหนาว ไปนอนไปลูกไป ไปนอนเด้อลูกเด้อ <coughs> ออกมาหยัง แม่บ่ทันได้เกียร์ดอก แม่บ่ทันหาเขาดอก พากันออกมาหยังวะ ยังไม่ได้กินข้าวดอก แอบอยู่ทั่วเลยน่ะนะ มาอะไรคะ มาอะไร ยังไม่ได้กินข้าวเลย ยายมาดูน้องๆคลอดใหม่ พวกหนูจะมาทำไม ทำไมไม่นอนคะ นอนในคอกอุ่นๆค่ะ อย่าออกมาเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตากับยายแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ